สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนักเรียนเตรียมสมุดดินสอยางลบของนักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ นอกจากนักเรียนจะเตรียมสมุดแล้วเนี่ยนักเรียนต้องเตรียมร่างกายและจิตใจอารมณ์ของนักเรียนด้วยนะคะ ค่ะเราจะไปเรียนยิมกัน ค่ะท่าที่นักเรียนจะได้ปฏิบัติในวันนี้ก็คือท่าแตะจมูกแตะหู นะคะ นักเรียนเตรียมมือของนักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ วิธีปฏิบัติก็คือนำมือขวาไปแตะที่หูซ้ายนักเรียนลองจับดูนะคะแตะดูแตะแตะนะคะ ส่วนมือซ้ายไปแตะที่จมูก ลักษณะมือจะไขว้กัน นะคะจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นมือซ้ายแตะที่หูขวาส่วนมือขวาไปแตะที่จมูกมือต้องไขว้กันอยู่นะคะทำสลับกันไปมา10 ครั้ง นักเรียนเริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไปเริ่มเรียนกันนะคะ วันนี้ เราจะเปลี่ยนจากการเขียนไทยมาเป็นการเขียนคำอ่านนะคะ ลองเปลี่ยนดูนะคะนักเรียนหลายคน เขียนเป็นนะคะ เขียนเป็นอยู่แล้วนะคะทั้งคำอ่านและคำเขียน นักเรียนจดคำลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะแล้วนักเรียนดูตัวอย่างตรงนี้ นี่นะคะ ตัวอย่าง โบราณอ่านว่า โบราณนะคะให้เขียนบโอโบขีดตรงนี้ด้วย ขีดตรงนี้สำคัญเลยนะคะ ต้องขีด ถ้ามีสองพยางค์ก็ขีดหนึ่งครั้งแบบนี้กั้นกลางเอาไว้นะคะ รออานอรานนะคะ ตรงนี้รอเรือ ตรงนี้ก็เป็นรอเรือเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นลอลิงนักเรียนก็ต้องเขียนลอลิง ส่วน ตัวสะกดนะคะ ให้เขียน ตรง นะตามมาตราตัวสะกดเลย ตรงแม่เลยนะคะ ถ้าเป็นนอนเนนเราก็จะเปลี่ยนเป็นนอนหนูอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะคำที่หนึ่งคุณครูจะช่วยอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วนักเรียนเขียนคำอ่านมาส่งครูนะคะ วันนี้ครูไม่ได้เฉลยให้นักเรียนดูนะ นักเรียนเขียนเองด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ไม่ลอกเพื่อนด้วยนะคะ คำที่หนึ่งอาหาร อ่านว่าอาหาร 2เสริม อ่านว่าเสริม 3นิยม อ่านว่านิยม 4สะอาด อ่านว่าสะอาด 5สังวร อ่านว่าสังวร 6บริกร อ่านว่าบริกร 7ทราบ อ่านว่าทราบ 8สามารถ อ่านว่าสามารถ 9รหัส อ่านว่ารหัส 10ช้อนกลาง อ่านว่าช้อนกลางคำนี้คุณครู นักเรียนเปลี่ยนให้เป็นนอนหนูด้วยนะคะ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือจดไม่ทัน ให้นักเรียนหยุดวิดีโอเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนถึงจะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะต่อไปบันทึกรักการอ่านวันนี้เราจะมาเปลี่ยนรูปแบบการบันทึกกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะบันทึกนิทาน บันทึกความรู้ในหนังสือ บันทึกการฟังที่คุณครูพูดให้ฟัง แล้วก็บันทึก ข้อความดีๆนะคะ วันนี้เราจะมาบันทึก ข้อความจากหนังสือพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนเขียน ไปตรงบันทึกการอ่านของนักเรียนนะคะ หัวข้อที่มาจาก www.thairath.co.th/ นะคะ นักเรียนเขียนตรงนี้ลงไป ที่มาของการอ่านด้วยนะคะสำหรับผู้แต่ง เขาไม่ได้ระบุไว้ให้นักเรียนเขียนว่าไทยรัฐออนไลน์ นะคะส่วนวันที่บันทึกเนี่ยให้นักเรียนเขียนวันนี้ลงไปนะคะ เพราะว่านักเรียนเป็นผู้บันทึกวันนี้ ค่ะวันนี้ หนังสือพิมพ์ที่คุณครูยกตัวอย่างนี้ก็มาจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ หัวข้อไลฟ์สไตล์ นะคะครูกดไปตรงนี้ นักเรียนลองอ่านหัวข้อกัน เพลงปลาฉลาม Baby Shark Dance ในวงเล็บ Baby Shark Dance ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของโลก นี่คือพาดหัวข่าวของเขา ใช่ไหมคะ นักเรียนรู้จักพาดหัวข่าวไหมคะ พาดหัวข่าวก็คือหัวข้อที่เขียนให้ สั้นกระชับแล้ว น่าสนใจ น่าอ่านต่อนะคะ นี่คือหัวข้อ พาดหัวข่าว นักเรียนเขียนบันทึกลงไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเขียนไม่ทันหยุดวิดีโอไว้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะนี่คือหัวข้อของเขา ข้างบนนี้คือหัวข้อ ไทยรัฐออนไลน์ ข้างบนนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะสนใจเลือกอ่านหลายคนนะคะมีโอกาสได้เข้าไปสืบค้นข้อมูลนะคะในโลกโซเชียลมากมายนะคะนักเรียนก็ต้องเปิดดูให้ มีประโยชน์ต่อตนเองด้วยนะคะให้เหมาะสมกับนักเรียนด้วย ข่าวนี้นะคะครูก็ เขาบันทึกเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 เวลา 16:03 น.ข่าวนี้เราก็บันทึกไว้ บันทึกเวลาพร้อมเลย เป็นรูป ประกอบ Baby Shark เด็กหญิงเด็กชายอ้าปากกว้างๆนักเรียนเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นหัวข้อที่นักเรียนจะต้องบันทึกนะคะ นักเรียนจะต้องบันทึกสิ่งใดลงไปใน บันทึกการอ่านบ้าง นักเรียนต้อง เขียนใจความนะคะลงไป นักเรียนจะไม่เขียนจนหมดนะคะ นักเรียนไม่เขียนหมดนี้นะ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่2ย่อหน้าใช่ไหมคะ ย่อหน้าหนึ่งเนี่ยนักเรียนเขียนแค่2บรรทัด รวมไปแล้วเนี่ยประมาณ4บรรทัดนักเรียนไม่ต้องจดหมด ให้นักเรียนดูใจความสำคัญใจความสำคัญอยู่ตรงไหนอยู่ตรงต้นตรงกลางตรงท้ายนะคะ สำหรับย่อหน้าที่1เนี่ย นักเรียนลองอ่านดูนะคะให้เรียนอ่านในใจ5นาทีค่ะ ค่ะ ถ้านักเรียนอ่านไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอเอาไว้ก่อนนะคะ ค่ะเขาบอกว่า Baby Shark เต้นเป็นทั้งโลก ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงปลาฉลามสุดฮิต Baby Shark หรือ Baby Shark Dance ในวงเล็บ Baby Shark Dance นะคะ เพลงเต้นเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กที่มีคนดูทั่วโลกกว่า 7.2 พันล้านครั้งโหเยอะไหมคะนักเรียน Baby Shark เวอร์ชั่นเกาหลี Pink Fox Pink Fong นะ เผยแพร่ครั้งแรกปี 2016 ปัจจุบันนี้ถือว่าเติบโตขึ้นเยอะมาก เวอร์ชั่น ทั้งยอดวิวและรายได้ ไทยรัฐออนไลน์พาคุณมาดูที่มาของเพลง Baby Shark พร้อมสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับเพลงปลาฉลาม เต้นนี้ไปพร้อมๆกัน นักเรียนก็มาอ่านตรงนี้ สำหรับย่อหน้าที่1เนี่ยนักเรียนได้ใจความหรือยังคะ นักเรียนต้องเขียนใจความลงไปนะ เดี๋ยวคุณครูจะไปอ่านคำตอบของนักเรียนในบันทึกการอ่านนะคะ ว่านักเรียน เขียนใจความอะไรสั้นๆได้ใจความบ้างในย่อหน้านี้ นะคะ ตรงนี้นี่ย่อหน้าที่1นะคะ ต่อไปย่อหน้าที่2 Baby Shark คืออะไร เพลงและท่าเต้น Baby Shark เกิดขึ้นมานาน จนไม่สามารถหาต้นฉบับที่แท้จริงได้ บ้างก็ว่า มีที่มากว่า 100 ปี โหนานมากเลยนะคะ แต่เวอร์ชั่นเนื้อร้องที่นิยมในปัจจุบันเนี่ย มีคลิปที่เผยแพร่ในปี 2011 โดยช่อง Johnny Only แสดงให้เห็นถึงท่าเต้นที่ใช้มือประกบกันทำเป็นรูป ปลาฉลาม ยืนยันได้ว่าเพลง Baby Shark เป็น สื่อสันทนาการสำหรับเด็กๆในต่างประเทศมานานแล้วนะคะเราก็เพิ่งมารู้จักกันใน ไม่นานนี้ใช่ไหมคะเพลงนี้ก็โด่งดังมานานเป็น100 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นความรู้ใหม่ๆของนักเรียนนะคะ ค่ะ นักเรียนก็ เขียนใจความสำคัญลงไปนะคะว่านักเรียนจะ จับตรงไหนไปเขียนให้มันรู้เรื่องนะคะเขียนให้สั้นๆได้ใจความ นะเขียนให้เป็นสำนวนของนักเรียนได้เลย นะคะ นักเรียนก็บันทึกการอ่านมาส่งคุณครูนะคะ ต่อไปข้อที่2สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้ก็คือ คัดลายมือ นี่นะคะ คัดลายมือ ในแบบฝึกหัดเล่มสีส้มหน้า 133 ตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดนะคะให้สวยงาม นักเรียนไม่จำเป็นไม่ต้องลบนะคะพยายามอย่าใช้ยางลบเขียนครั้งเดียวให้สวยงามไปเลยนะคะตั้งสมาธิให้ดีก่อนปลอปลอคืออะไรคะ ปัจฉิมลิขิตนักเรียนเคยได้ยินไหมคะ ทิ้งท้ายด้วยคำว่าปลอทิ้งท้ายแล้วนะครูจะไปแล้วนะจะลาแล้วนะเขียนว่าปลอนะคะปลออย่าลืมท่องอักขยานก่อนเข้าเรียนทุกครั้งด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะเจ้าดวงมาลาฝากไว้ให้เรียนท่องอักขยานด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ